ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Clock Tower ทู The Struggle Within ใน Clock Tower ทุกภาค ภาคนี้เป็นภาคที่ได้รับเสียงตอบรับแย่ที่สุด ซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าเนื้อเรื่องมันอีหยังวะมากๆ ไม่รู้จะสนุกตรงไหนดี และในเวอร์ชันญี่ปุ่น เกมนี้ยังใช้ชื่อว่า Clock Tower Ghost Head ที่เป็นภาค spin-off ไม่ใช่ภาคหลักอีกด้วย แต่ก็รู้ไว้ให้มันครบๆแล้วกันนะครับ เหตุการณ์ใน Clock Tower ทู จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในภาคแรก เรื่องราวจะเปิดมาที่คู่สามีภรรยาฟิลิปกับเคทลินที่กำลังนั่งรออลิซาเฮลหลานของพวกเขาที่จะมาหาในคืนนี้ ซึ่งจากบทสนทนาเราจะรู้ว่าฟิลิปกับเคทลินได้ปิดบังเรื่องคำสาปตระกูลแม็กซ์เวลที่มีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับอลิซาเอาไว้ แต่พอคุยกันจบเสียงประตูก็ดังขึ้น เคทลินเลยเดินไปดูเพราะเข้าใจว่าแอชลีย์ลูกสาวของพวกเขาน่าจะกลับมาถึงบ้านแล้ว แต่เคทลินกลับกรีดร้องเสียงดังขึ้นมาฟิลิปเลยรีบวิ่งไปดูจากนั้นภาพจะตัดมาที่อลิซาเดินทางมาถึงบ้านของลุงกับป้า แต่ที่นั่นกลับเงียบสนิท อลิซาเลยเดินหาทั้งสองคนในบ้าน แต่กลับได้เจอกับสิ่งแปลกประหลาด อย่างขาของมนุษย์ที่ยื่นออกมาจากชักโครก และของเหลวสีเหลืองที่ดูเหมือนเลือดเลอะเป็นทางไปทั่ว ตามด้วยเจอลำตัวของมนุษย์ถูกแช่เอาไว้ในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดสีเหลือง กับแขนหนึ่งข้างที่ยังขยับได้ และหัวของแอชลีย์แต่อลิซาก็รู้ตัวว่าเครื่องรางของเธอหายไป ตั้งแต่นั้นมาอลิซาจะเริ่มมีท่าทางเหมือนโดนผีสิง โดยในเกมเสียงพูดของเธอจะกลายเป็นเสียงผู้ชายที่ชื่อเบสและจากปฏิกิริยาของเธอก็ทำให้เห็นว่าเธอรู้เรื่องวิญญาณของเบสที่สามารถเข้าสิงเธอได้อยู่แล้ว ซึ่งในนิยายเสียงที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อขยายตัวเกมเวอร์ชันญี่ปุ่นเล่าเอาไว้ว่า ก่อนหน้านี้เบสเคยเข้าสิงอลิซาและฆ่าเพื่อนนักเรียนที่บูลลี่อลิซามาก่อนทำให้เรารู้ว่าถึงแม้เบสจะมีนิสัยโหดเหี้ยม แต่เขาก็เป็นมิตรกับอลิซาแต่เพราะเหตุการณ์นั้นก็ทำให้อลิซาถูกส่งตัวไปรับการบำบัดอาการทางจิตก่อนที่เหตุการณ์ในเกมนี้จะเริ่มขึ้นด้วยหลังจากนั้นไม่นานเบสก็กลับไปหยิบเครื่องรางที่ตกอยู่ชั้นล่างทำให้อลิซากลับมาได้สติ ในตอนนี้หากพยายามออกจากบ้านอลิซาจะพบว่าประตูบ้านถูกล็อกเอาไว้ทำให้เธอจำเป็นต้องสำรวจต่อ แต่เธอก็ถูกชุดเกราะซามูไรและสเตฟานีลูกสาวคนเล็กของลุงกับป้าถือมีดตามล่าทำให้อลิซาต้องหนีไปสำรวจไป จนเธอได้เจอกับลุงฟิลิปที่ซ่อนตัวอยู่และช่วยป้าเคทลินจากสเตฟานีไว้ได้ทัน ส่วนตัวอลิซาก็รอดมาได้เพราะวิญญาณของเบสที่เข้าสิงถีบสเตฟานีจนกระเด็นและล็อกห้องขังเธอเอาไว้ ก่อนที่เขาจะกลับมาเก็บเครื่องรางของอลิซาและมาหาป้าเคทลินที่ซ่อนตัวอยู่อีกห้อง อลิซาพยายามถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งป้าเคทลินก็บอกแค่ว่าคำสาปตระกูลแม็กซ์เวลเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ แต่เธอไม่ยอมบอกอะไรเพิ่ม จากนั้นอลิซาจะเจอจดหมายในห้องนอน เป็นจดหมายเมื่อ สิบหก ปีก่อนจากเอเลนเฮลพ่อของเธอ ในนั้นระบุว่าเอเลนได้ศึกษารูปปั้นของตระกูลแม็กซ์เวล แต่ก็พบว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์หรือคำสาปของตระกูลแม็กซ์เวลเลย เขาเลยส่งรูปปั้นที่น่าจะปลอดภัยนี้ให้ลุงฟิลิป ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่สำรวจอลิซาจะเคยเจอมันในห้องนอนของสเตฟานีแล้ว แต่มันกลับมีพลังบางอย่างปกป้องอยู่ทำให้เธอไม่สามารถแตะต้องมันได้ อลิซาเลยกลับไปที่นั่นแต่ก็พบว่ารูปปั้นหายไปแล้ว
The statue, Uncle Philip?
เธอเลยกลับลงไปชั้นล่างและได้เจอกับลุงฟิลิปซึ่งเขาจะพูดเหมือนกับป้าเคทลินว่าคำสาปตระกูลแม็กซ์เวลเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้และบอกให้อลิซารีบไปซ่อนตัวที่ชั้นใต้ดินซึ่งเราจะพบว่าเป็นลุงฟิลิปนั่นเองที่เอารูปปั้นลงมากับเขาด้วยแต่เขากลับพยายามฆ่าอลิซาเพราะเธอเกี่ยวข้องกับคำสาปแต่อลิซาก็หนีมาได้แต่ไม่นานเมื่อกลับมาอีกครั้งอลิซาก็พบว่าลุงฟิลิปนอนล้มอยู่กับพื้นและบอกให้เธอรีบเผารูปปั้นนั้นซะอลิซาเลยหยิบรูปปั้นและรีบตรงไปที่เตาผิงแต่ก็ถูกสเตฟานีโจมตีจนเครื่องรางของเธอ
Maxwell Cursed too? I must burn the statue.
หล่น เลยกลายเป็นเบสที่ตื่นขึ้นมาและใช้มีดแทงสเตฟานีจนบาดเจ็บก่อนที่จะหยิบเครื่องรางเพื่อคืนร่างให้กับอลิซาอีกครั้งและเมื่อทำลายรูปปั้นสำเร็จวิญญาณสีเหลืองก็ออกจากร่างของสเตฟานีแล้วอลิซาก็ล้มลงหมดสติไปพร้อมกับเธอฟื้นขึ้นมาอีกทีอลิซาก็อยู่ที่โรงพยาบาลเมโมเรียลโดยมีเจ้า หน้าที่อเล็กซ์โคเล
This place,
จากสถานีตำรวจ
Memorial Hospital.
รอเธออยู่
Got a call from Tate's wife.
ซึ่งเขาเล่าว่าป้าเคทลิ นเป็นคนโทรแจ้งตำรวจอ
When I went inside,
เล็กซ์เลยมาที่บ้านและพบอลิซากับสเตฟานี
I found you and a girl laying on the floor.
นอนหมดสติอยู่เขาเลยพาทั้งคู่มาโรงพยาบาลซึ่งสเตฟานีถึงจะบาดเจ็บแต่เธอจะไม่ตายแน่แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีเสียงคนกรีดร้องดังขึ้น
I carried you out here.
มา
She was badly injured,
อเล็กซ์เลยออกไปดู
but she'll be okay.
ทำให้อลิซาที่อยู่ตามลำพังเริ่มสำรวจรอบๆอีกครั้ง และได้เจอกับโบแมนนักข่าวที่บอกว่าเขาสนใจบางอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องไปซึ่งจากเอกสารที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ทำให้เรารู้ว่าก่อนหน้านี้เขากำลังอ่านเรื่องของจอร์จแม็กเวลอยู่จากนั้นอลิซาจะได้เจอกับพยาบาลที่นอนนิ่งอยู่กับพื้นก่อนที่เธอจะฟื้นขึ้นมากลายเป็นซอมบี้และในโรงพยาบาลนี้ยังมีซอมบี้อีกมากที่เดินเพ่นพ่านอยู่ทั่วไปหมดแต่เธอก็หนีมาได้ไม่นานอลิซาก็เจอกับอเล็กซ์อีกครั้งซึ่งเขาเชื่อว่าฟิลิปคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเพราะพวกสัตว์ประหลาดมีเลือด สีเหลืองเหมือนที่
There was yellow blood in his house, remember?
พบในบ้านของเขาและฟิลิปก็หายตัวไปแล้วอเล็กซ์ เลยจะไปดูที่ห้อง
There's a creature here, too, with yellow blood.
ทดลองซึ่งเป็นห้องทำงานของฟิลิปและบอกให้เธอตามเขาไปที่นั่น ระหว่างทางเบสจะได้เจอกับเจสสิก้าคุกพยาบาลที่ซ่อนตัวอยู่ซึ่งเบสจะขู่ให้เธอบอกข้อมูลเรื่องซอมบี้เธอเลยบอกว่าคำตอบที่เบสตามหาอยู่ในห้องทำงานของเธอเอกสารในห้องทำงานอธิบายว่า cerebral toxin เป็นแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่ที่จะกัดกินสมองของเหยื่อทำให้สมองเดิมหยุดทำงานและเปลี่ยนให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้พอรู้แบบนั้นเบสก็ทดลองยิงหัวของซอมบี้ทันทีซึ่งวิธีนี้ก็สามารถฆ่าซอมบี้ได้จริงจากนั้นเบสก็กลับมาหยิบเครื่องรางเพื่อคืนร่างให้อลิซาแต่หมอแคปแลนกลับพยายามฆ่าเธอเพื่อที่เขาจะได้หนีไปตอนที่ซอมบี้กำลังกินร่างของอลิซาแต่เขาก็ถูกผู้หญิงปริศนาชื่อแชนนอนยิงทิ้งไปซะก่อนแต่ พออลิซาจะขอบคุณเธอกลับบอกว่าที่เธอเข้ามาช่วยเป็นเพราะการตายแบบนี้มันง่ายเกินไปสำหรับอลิซา
Thank you for rescuing me. Rescuing you? Only because...
จากนั้นอลิซาจะใช้กุญแจที่ได้มาพยายาม เปิดประตูแต่มันกลับเปิดประตูไม่ได้โชคดีที่อเล็กซ์มาถึงพอดีเขาเลยใช้ปืนยิงกลอนประตูจนพังและจัดการกับซอมบี้ที่กรูกันเข้ามา
No, it's locked.
Let's get out of Pharmaceuticals Research Lab.
ฟื้นขึ้นมาอีกทีอลิซาก็พบว่าเธออยู่กับอ เล็กซ์ในห้อง
I saw Philip Tate come in here.
ทดลองของโรงพยาบาลเพราะอเล็ก
As a policeman, I can't ignore that, can I?
ซ์ยังตามหาลุงฟิ ลิปอยู่แต่พออลิซาไม่เชื่อว่าลุงของเธอจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้อ เล็กซ์เลยตัดสินใจจะไปต่อคน
He's here?
เดียว
He's mighty suspicious.
อลิซาเลยสำรวจต่อและได้เจอกับนักข่าวโบแมนอีกครั้งซึ่งเขาก็เตือนอ
Carrying a big hatchet. He suddenly attacked me.
ลิซาเรื่องชายถือมีดที่พยายามจะทำร้ายเขา
Look out. Dangerous.
และหลังจากนั้นไม่นานอลิซาก็ถูกชายถือมีดที่โบแมนพูดถึงตามล่าซึ่งเขาบอกว่าอลิซาไม่ควรเกิดมาตั้งแต่แรกแต่อลิซาก็หนีมาเรื่อยๆจนได้เจอกับอเลนพ่อของเธอที่ถูกใส่กุญแจมือล่ามเอาไว้กับท่ออลิซาเลยช่วยเขา
Handcuffs?
และไปที่ห้องทำงานของฟิลิปด้วยกันแต่ตอนที่มาถึงหน้าห้องชายถือมีดก็ตามมาทันอเลนเลยบอกให้อลิซาเข้าไปในห้องของฟิลิปส่วนเขากับแม็กซ์เวลมีเรื่องต้องคุยกันชายถือมีดคนนี้จึงเป็นจอร์จแม็กซ์เวลนั่นเองฟิลิปบอกกับอลิซาว่าในที่สุดเขาก็รู้ความลับของคำสาปตระกูลแม็กซ์เวลแล้วนั่นคือคำสาปนี้มันไม่มีจริงแต่เป็นเรื่องที่อเลนกุขึ้นมาเองฟิลิปเลยเดินออกไปจากห้องเพื่อคุยกับอเลนส่วนอลิซาก็สำรวจต่อและได้เจอกับแชนนอนที่ครั้งนี้เธอจะบอกว่าอลิซาทำลายชีวิตเธอเธอเลยพยายามจะฆ่าอลิซาแต่พอโดนเบสถีบเข้าไปทีหนึ่งแชนนอนก็วิ่งหนีไป
Who did this to you? Maxwell? Maxwell? What the hell?
จากนั้นอลิซาจะได้เจอกับลุงฟิลิปที่กำลังจะตายอยู่ในสุสานซึ่งเขาก็เตือนอลิซาว่าให้ระวังพ่อของเธอเอาไว้ให้ดีแต่แทนที่จะระวังอย่างที่ลุงสั่งเสียอลิซากลับตามหาพ่อของเธอเพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้จากนั้นไม่ นานแชนนอนก็ตามมาเพื่อฆ่าอลิซาอีกครั้งแต่ไม่นานเอเลนก็เดินเข้ามาห้ามและบอกว่าหากเธอจะฆ่าอลิซาให้เธอฆ่าเขาแทนดีกว่าแต่แทนที่จะแก้แค้นแชนนอนกลับตัดสินใจกินยาไซยาไนด์ฆ่าตัวตายต่อหน้าทั้งคู่ซะแทนอลิซาเลยถามว่าแชนนอนเป็นใครกันแน่ซึ่งอเลนก็บอกว่าเธอเป็นลูกของเขาพอพูดจบเขาก็เดินออกจากห้องไป
What have I done? That joke. Calling my...
จากนั้นอลิซาจะได้เจอกับอ
Investigation's over.
เล็กซ์อีกครั้งเขาเจอศพของฟิลิปแล้วคดีของเขา
I just found Tate's body. There's no sign that the number of zombies is decreasing, so it's time to get out of here.
จึงจบลงแต่ก็ยังไม่มี ทีท่าว่าพวกซอมบี้ จะลดลงเลยเขาเลยจะหนีออก ไปจากที่นี่และชวนอลิซาหนีไปด้วย
You're gonna try to escape?
กันแต่เธอปฏิเสธเพราะสำหรับเธอเรื่องนี้ยังไม่จบ
The zombies will get us and we can try to get out of here.
อลิซาตามหาพ่อของเธอต่อจนมาเจอเขาอยู่ในห้องที่ดูเหมือนศาลเจ้ากับจอร์จที่ทำร้ายเขาจนบาดเจ็บซึ่งอเลนจะเฉลยว่าจริงๆแล้วอลิซาไม่ใช่ลูกของเขาแต่เป็นลูกของจอร์จต่างหากตามความเชื่อของตระกูลแม็กซ์เวลล์ตระกูลของพวกเขาจะมีคู่เด็กแฝดต้องสาปเกิดมาในทุกๆ สองถึงสาม รุ่นจอร์จกับภรรยาจึงฝังอลิซากับเบสลูกแฝดของพวกเขาตามธรรมเนียมแต่อเลนกลับอิจฉาจอร์จที่อยู่ในตระกูลร่ำรวยเขาเลยขุดเอาลูกของจอร์จกลับขึ้นมาแต่ในตอนนั้นเบสก็ตายไปแล้วเขาเลยรับเลี้ยงแค่อลิซาคนเดียวเพื่อให้คำสาปของตระกูลแม็กซ์เวลล์ยังคงอยู่ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่จอร์จก็หันมาจะฆ่าอลิซาอเลนเลยใช้จังหวะนี้ยิงจอร์จจากด้านหลังและพูดต่อว่าถึงจุดเริ่มต้นจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็รักอลิซาเหมือนลูกแท้ๆเขาเลยไม่อยากใช้อลิซาเป็นเครื่องมือเพื่อทำร้ายคนอื่นอเลนเลยเปลี่ยนแผนเป็นการใส่แบคทีเรียเข้าไปในรูปปั้นเพื่อทำให้จอร์จกลายเป็นบ้าแทนพอพูดจบอเลนก็บอกให้อลิซารีบหนีไปเพราะที่นี่กำลังจะระเบิดก่อนที่เขาจะล้มลงแต่กลายเป็นจอร์จที่ยังไม่ตายและลุกขึ้นมาพยายามฆ่าอลิซาต่อโชคดีที่อเล็กซ์ตามมาช่วยเธอเอาไว้
My father.
และพากันหนีออกมาได้ทัน
You're not my father.
จากนั้นจะเข้าสู่ฉากจบของเกมที่อลิซากับอเล็กซ์ยืนมองอาคารที่กำลังไฟลุกไหม้อลิซาร้องไห้ให้กับพ่อเลี้ยงของเธอและทุกๆคนที่ต้องตายและบอกว่าคนที่ตายควรเป็นเธอต่างหากแต่อเล็กซ์ก็บอกว่าอลิซาก็เหมือนได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะขอตัวไปจัดการเรื่องซอมบี้ต่อส่วนอลิซาก็ยิ้มออกมาซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายิ้มทำไมอันที่จริงเกมนี้มีฉากจบหลายแบบขึ้นกับสิ่งที่เราเลือกเช่นเดียวกันกับภาคที่แล้วว่าเราทำอะไรหรือตายตรงไหนแต่นี่ก็เป็นฉากจบที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ